ข่าวใหญ่ที่เขย่าแวดวงการเมืองและกระบวนการยุติธรรมของไทยในวันนี้คงหนีไม่พ้นคำสั่งยกฟ้อง นายทักษิณ ชินวัตรในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคดีที่ดูเหมือนจะมีความสำคัญทางการเมืองอย่างยิ่ง ถึงมีผลลัพธ์เช่นนี้ วันนี้เราจะไม่ได้มาตัดสินว่าใครผิดหรือถูก แต่เราจะมาถอดรหัสทำความเข้าใจว่าคำตัดสินนี้มีความหมายอย่างไรต่อสังคมไทย และมันสะท้อนถึงอะไรในระบบยุติธรรม และภูมิทัศน์ทางการเมืองของเราบ้าง วันนี้เราจะพาไปหาทางลัดในการทำความเข้าใจเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มจากการวิเคราะห์คำสั่งยกฟ้องและเหตุผลของศาล จากนั้นเราจะไปดูว่าคดีนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อการเมืองไทย และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์ของคดีนี้จะส่งผลกระทบอะไรต่อสังคมไทย และกระบวนการยุติธรรมในอนาคตบ้าง
เอาละครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลอาญากรุงเทพใต้ได้มีคำสั่งยกฟ้องนายทักษิณ ชินวัตรในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ที่มีต้นกำเนิดมาจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อในเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหตุผลหลักที่ศาลยกฟ้องคือ พยานหลักฐานของโจทก์ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย แต่ในทางกฎหมายก็ถือเป็นการสิ้นสุดกระบวนการในศาลชั้นต้น การที่ศาลมีคำสั่งยกฟ้องในคดีที่มีความอ่อนไหวสูง และมีจำเลยเป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองอย่างยิ่งครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของบุคคลคนเดียว แต่เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงการทำหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม และกฎหมายในภาพรวม ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าทำไมคดีนี้ถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเมืองไทย อย่างแรกเลยคือความสำคัญของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีความละเอียดอ่อน และถูกใช้ในสถานการณ์ทางการเมืองหลายครั้ง การที่คดีนี้ถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และมีคำตัดสินออกมา ย่อมเป็นเหตุการณ์ที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก และจะเป็นบรรทัดฐานสำคัญสำหรับคดีที่คล้ายคลึงกันในอนาคต อย่างที่สองคือ สถานะของนายทักษิณ ชินวัตร ซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญทางการเมืองไทยมาอย่างยาวนาน และยังคงมีอิทธิพลอย่างมาก การที่เขาได้รับอิสรภาพจากคดีนี้ ย่อมมีผลต่อพลวัตทางการเมือง ทั้งในแง่ของการสร้างบรรยากาศแห่งความปรองดอง หรืออาจจะเพิ่มความตึงเครียดให้กับฝ่ายที่เห็นต่าง และนี่คือสิ่งที่ The Shortkey อยากให้ทุกคนมองเห็นครับ การเมืองเป็นเหมือนเกมที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน และคำตัดสินของศาลในครั้งนี้ ก็เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่อาจจะนำไปสู่ฉากต่อไปของละครการเมืองไทย
มาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ และผลลัพธ์ของคดีนี้จะส่งผลกระทบอะไรต่อสังคม และกระบวนการยุติธรรมในอนาคตบ้าง คำตัดสินนี้ถูกมองได้สองด้านครับ ด้านแรก ผู้ที่สนับสนุนนายทักษิณอาจจะมองว่า นี่คือชัยชนะของความยุติธรรม และเป็นสัญญาณที่ดีว่ากระบวนการยุติธรรมมีความเป็นอิสระ และมีความเป็นกลางอย่างแท้จริง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ผู้ที่เห็นต่างอาจจะมองว่าคำตัดสินนี้ยังไม่สามารถคลี่คลายข้อสงสัยทางการเมืองที่ซับซ้อนได้ทั้งหมด และอาจจะทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมในที่สุด ดังนั้น ทางลัดที่ผมอยากจะมอบให้ทุกคนในวันนี้ ไม่ใช่การเลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่คือการใช้ข้อมูลที่เราคุยกันไปมาเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์อย่างรอบด้าน และเป็นกลาง เพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นได้อย่างลึกซึ้ง และไม่ตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาชวนเชื่อ หรือข่าวลือครับ สิ่งที่ผมอยากจะสรุปให้ฟังในวันนี้คือคำสั่งยกฟ้องนายทักษิณในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของบุคคลคนเดียว แต่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนถึงการทำงานของกระบวนการยุติธรรม และมีผลกระทบต่อการเมืองไทยในระยะยาว และสุดท้ายผมอยากจะฝากคำถามไว้ให้คิดครับ คุณคิดว่าคำตัดสินนี้จะส่งผลกระทบต่อความปรองดองในสังคมไทยอย่างไรบ้าง และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผลลัพธ์ของคดีนี้ ลงมาแบ่งปันความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง The Shortkey ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทางลัดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อนได้อย่างชาญฉลาด และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ